Melon Playground ภาคพิเศษตอนที่ห้าตอน ความจริง นายแน่ใจใช่ไหมว่า บ้านพ่อนายอยู่ที่นี่ก็ใช่สิฉันรู้อยู่แล้ว อยู่ที่ไหน แต่มันแปลกๆนะทำไมถึงมีหุ่นยนต์มาเฝ้าหน้าบ้านของพ่อฉัน เรื่องนี้มันคงต้องไม่ปกติแน่นอน เพราะพ่อฉันไม่เคยจ้างหุ่นยนต์มา ปกป้องบ้านเขาเลยนะเขาพึ่งแต่กำลังตัวเอง เคช่างมันไปเถอะ เอออืม เฮ้หุ่นยนต์ตัวนี้แข็งดี งบเยอะนะหัวหน้ามาเฟียเนี่ย งั้นเดี๋ยวทำให้ เออไม่ปลอดภัย นี่แกคิดว่าแกจะสามารถจัดการฉันได้นะเหรอ ฝันไปเถอะ อืม แย่แล้วเมลอนเมลอนกำลังจะถูก ต่อยเขาไปถูกต่อยไม่ใช่เหรอเออเขาน่าจะรับได้นะ ไม่เห็นต้องโวยวายขนาดนั้น น้อยแก เอ้ย โอ้แรงเยอะดีนี่ โอ้ ชิปช่วยด้วย อ้า เอาใคร แก อือ อ้าไอ้ลูกเวนทำอะไรฉันไป นะครับไม่เป็นไรครับ มาช่วยด้วยจะโดนเผา จะคิดว่าจะโดนเผาคนเดียวหรอ ช่วยผมด้วยคุณครับ อ้าวแคคตัสนี่ว่าไอ้เพื่อนเวน ส่วนไอ้นี่ก็เคยทำให้ฉัน ต้องถูกครูด่านี่นะ แก อื้อ เท่านี้แหละ จบอื้อ อ่า ดูเหมือนว่าฉันต้องไปช่วยพวกเขาสินะได้ อื้อท่าอะไรวะ มันทำแบบนี้ นี่แกทำอะไรลงไป ฉันกล้าเหยียดหยามจริงๆอ้าจะดูปิวเลยโถ่ย หน้าหมอต้องใช้ปืนจาก แขนขวาแล้ว หยุดเวลา คิดว่าแกเนี่ยนะ จะไปทำร้ายคนน่ะเหรอ ปืนพิฆาต ระเบิด แขนกล แขนแกก็ระเบิด อ้า เฮ้อแขนแกพังไปแล้วเท่ากับปืนของแกก็ใช้ไม่ได้ใช้อะสิ เฮ้อ แกถึงแขนขวาฉันจะพังแต่ฉันก็ยังมีแขนซ้ายอยู่นะ เอ้ยอ้อ เออ คนที่จะทำแบบนี้ได้ มีไม่กี่คนหรอกแต่ฉันคือหุ่นยนต์ฉันจะทำอะไรก็ได้ เออได้ ฉันว่านะแกเนี่ยนะ มันจะมีจุดดีอย่างหนึ่งก็คือ ผิวกายของแกเป็นเหล็ก โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะเล่นที่ขาแกเลย แค่นี้จะไปทำอะไรได้ แกเกินไปแล้วนะ เอ้ย ใครคิดว่าแกเตะฉันแค่นี้แล้วฉันจะ ยอมแพ้น่ะเหรอ ไม่มี เตะแล้วจะยอมแพ้แค่นั้นน่ะไม่มีเลย ก็ได้ เรื่องการเล่นคนอื่นให้แกต้องเสียใจ แอปเปิลออกไป อ้าโทษทีนะ ฉันจะสะสมพลัง ความแค้นของฉันแป๊บหนึ่งนะ นายทำทำไม เดี๋ยวก็รู้ หยุดเวลา ระเบิดพิฆาต เออ แก ทำแบบนี้กับฉันได้ไงเออ โอเคตาสี คนนั้นนี้ ต่อกรยากว่ะ งั้นฉันจะตามล่าพวกนั้นตลอดไป นี่เมลอน อะไร จัดการไม่ได้ใช่ไหมใช่ก็ดูมันดิ แสงดับแล้วอะ ถ้าดับแสดงว่าเครื่องพังแล้วไง โอเค ดีหน่อย แต่ตอนนี้ไฟของพัมกินที่อยู่ตรงหลังก็มันเต็มหน้าฉันเลยเนี่ย เออไม่เป็นไร แต่ฉันมองว่า ใช่ส่วนแบบนี้อ่ะ เขาไปเอามาจากไหน โอเคพวกเราเจอมันแล้ว ได้งั้นเดี๋ยวฉันจะฆ่าพวกมันเอง ฉันจะฆ่ามัน แล้วเดี๋ยวพวกนายจะต้องทำตามที่ฉันสั่งด้วยใครวะ เดี๋ยวเราเอา พวกเรามีสี่คนพอดีเลยแล้วมันก็มีสี่คนพอดีเลย เอาคนละคนไหมเออดี เอ้ยเดี๋ยวฉันจะปามีดไป ไปไงวะ แล้วมันก็จะไปแทง โอ้ยังไงวะเนี่ย อะไรเนี่ยมันปักอะไรวะ โอ้ดูดิ พ่อปัญญาอ่อน แค่นี้จะทำอะไรฉันได้ ไป แกคิดว่ามีดแค่นี้จะทำอะไรฉันได้ อาจจะทำได้ถ้าฉันเอาจริงนะนะ มีอะไรวะ ไอ้มีดของฉันนี่วะ เฮ้ย น่าอารมณ์เสียจริงๆ เอาไอ้หัวหน้าดีกว่า อ้อ